สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ MR MOTOR CAR วันนี้เราฝันใหญ่กับ Toyota Land Cruiser Pickup ปี 2025 ซึ่งเป็นรถที่ทรงพลังและขับเคลื่อนด้วยไฮบริดซึ่งสามารถยกระดับมรดกออฟโรดของ Toyota ไปสู่ระดับใหม่ได้ลองจินตนาการถึงความแข็งแกร่งอันเป็นเอกลักษณ์ของ Land Cruiser ในกระบะบรรทุกนี่คือรถบรรทุกผจญภัยขั้นสุดยอดหรือไม่ กดปุ่มสมัครสมาชิกกดกริ่งแล้วมาลุยกันเลย Toyota ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะมี Land Cruiser Pickup ปี 2025 แต่ด้วย Land Cruiser SUV รุ่น J250 ที่ขโมยหัวใจคนได้มากมาย เราจึงจินตนาการได้ว่ารถกระบะรุ่นนี้จะเข้ามามีบทบาทในวงการรถบรรทุกขนาดกลางได้อย่างไรลองนึกถึงความแข็งแกร่งของ Tacoma ความเท่แบบ Land Cruiser และประสิทธิภาพแบบไฮบริดดูสิมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นมาดูรูปลักษณ์กัน Land Cruiser Pickup สมมติรุ่นนี้เป็นรถขนาดกลางขนาดมหึมามีความยาวประมาณ 200 นิ้วกว้าง 78 นิ้ว และหนัก 5,200 ปอนด์มีรูปทรงเหลี่ยมและโดดเด่นมีกลิ่นอายย้อนยุคแบบ SUV รุ่น J250 แต่ขยายออกไปจนมีกระบะบรรทุกได้ถึง 6 ฟุตกระจังหน้าแบบมรดกของ Toyota และไฟหน้าทรงกลมในรุ่นพื้นฐานปี 1958 สะท้อนถึงความทรงจำถึง FJ40 สร้างขึ้นเพื่อความดิบมีระยะห่างจากพื้น 9 นิ้วแผ่นกันกระแทก และยังทุกสภาพพื้นผิว 18 นิ้วอัปเกรดเป็น 20 นิ้วได้ในรุ่นที่สูงกว่า แพลตฟอร์ม TNGA-F และระบบกันสะเทือน Timbren รับมือกับเส้นทางขรุขระได้อย่างยอดเยี่ยมแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเสริม ซึ่งเป็นการยกย่องให้กับการเดินทางแบบออฟโรดช่วยชาร์จแบตเตอรี่บนรถเพื่อใช้เป็นพลังงานสำหรับแคมปิ้ง กระบะบรรทุกขนาด 6 ฟุตมีแผ่นซับแบบพ่นสายรัดและประตูท้ายแบบไฟฟ้าถาดบรรทุกแบบเลื่อนออกได้ และราวกระบะแบบแยกส่วนทำให้พร้อมสำหรับการเดินทางแบบออฟโรดเพื่อบรรทุกอุปกรณ์หรือเต็นท์บนหลังคาหลังคาผ้าใบกันสาดและเต้ารับไฟฟ้าภายนอกเหมาอย่างยิ่งสำหรับปาร์ตี้ท้ายรถหรือสถานที่ทำงานที่ห่างไกล ห้องโดยส หาระแบบ double cab เท่านั้น มีที่นั่งสำหรับ 5 คน moonroof แบบ panoramic และไฟตัดหมอกเลดแบบเพรียวบางเพิ่มความเก๋ไก๋ในขณะที่ส่วนยื่นที่สั้นมุมเข้า 31 องศาทำให้รถคล่องตัวบนเส้นทาง ภายในเป็นการผสมผสานระหว่างความดุดันและความสง่างามวัสดุสัมผัสนุ่มหนังสังเคราะห์บนขอบกลางและหนังแท้บนขอบพรีเมียมให้ความรู้สึกหรูหราแต่ทนทานแผงหน้าปัดตั้งตรงและปุ่มต่างๆ รองรับการขับขี่แบบออฟโรดต่างจากคู่แข่งที่เน้นใช้หน้าจอสัมผัส หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว ใช้ระบบ Infotainment ล่าสุดของ Toyota พร้อม Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และจอภาพ Multi-Terrain 360 องศา ระบบ JBL 10 ลำโพง ที่มอบเสียงอันไพเราะระบบควบคุมการขับขี่แบบออฟโรด เช่นการล็อกเฟืองท้ายและ Cruise Control อยู่ติดกับคันเกียร์จึงเอื้อมถึงง่าย มีที่นั่ง 5 ที่สบายๆ พร้อมเบาะนั่งด้านหน้าแบบปรับอุณหภูมิและระบายอากาศ และพวงมาลัยแบบปรับอุณหภูมิเบาะหลังกว้างขวางแต่ปรับเอนได้น้อยพื้นที่เก็บของค่อนข้างดี มีคอนโซลกลางช่องเก็บของที่ประตู และช่องเก็บของใต้เบาะแต่พื้นที่บรรทุกสัมภาระส่วนใหญ่สามารถเก็บของได้ความจุสัมภาระ ประมาณ 40 ลูก